สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงจองยอนจาก TWICE ในตอนนี้นะครับจองยอนนั้นเนี่ยเปล่งประกายมากๆเลยหลังจากที่กลับมาทำงานร่วมกันกับเพื่อนๆร่วมวง TWICE และอีกอย่างนะครับในตอนนี้ชาวเน็ตนะก็แฟนๆเหล่า ONCE เนี่ยออกมาชื่นชมแล้วก็ออกมาพูดถึงความสวยความเปล่งประกายของจองยอนนะครับหลังจากที่สุขภาพของจองยอนนั้นเนี่ยดูดีขึ้นมากๆและเธอนั้นเนี่ยก็ดูมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเรื่องราวนี้นะครับก็เกิดขึ้นมาหลังจากที่สมาชิกของแต่ละคนในวง TWICE นั้นเปิด Instagram ส่วนตัวนะครับโดยในครั้งนี้สาวๆ TWICE ของพวกเรานั้นก็เปิด Instagram ส่วนตัวกันพร้อมๆกันเลยในวันเดียวกันนะครับแฟนๆเนี่ยก็แห่ไป follow กันตามมากๆหนึ่งในนั้นก็มีจองยอนนะครับที่เปิด Account ไอ จี ส่วนตัวขึ้นมาแล้วก็คอยอัปเดตรูปภาพต่างๆให้แฟนๆนั้นได้เข้ามาให้หายคิดถึงกันนะครับแต่รูปภาพต่างๆของจองยอนนั้นที่อัพลงใน ไอ จี เนี่ยเธอก็ดูสดใสร่าเริงมากๆสุขภาพร่างกายของจองยอนนั้นดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยที่สำคัญนั้นเนี่ยจองยอนก็ดูหุ่นดีขึ้นมากๆและสุขภาพของจองยอนรวมถึงภาพลักษณ์ของจองยอนนั้นเนี่ยก็ดูดีขึ้นตามไปด้วยนะครับในแต่ละรูปของจองยอนนั้นนะครับก็ทำให้แฟนๆเห็นว่าเธอนั้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปร่างหน้าตาต่างๆสุขภาพร่างกายต่างๆเนี่ยดูดีขึ้นไปพร้อมๆกันจากเดิมในตอนที่รักษาตัวอยู่แต่ว่าในตอนนี้นั้นเนี่ยจองยอนดูสดใสดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับอาจจะเพราะว่าได้กลับมาทำงานได้กลับมาเจอเพื่อนๆแล้วก็ได้กลับมาพบเจอกับแฟนๆเลยทำให้จองยอนนั้นเนี่ยมีอาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็ยังออกมาชื่นชมด้วยในทรงผมใหม่ของจองยอนหลังจากที่อัพรูปลงใน ไอ จี นะครับว่าผมทรงนี้เหมาะกับจองยอนมากๆและทรงผมนี้สีผมนี้ก็ทำให้เธอนั้นดูสดใสมากขึ้นกว่าเดิมด้วยหากใครที่ติดตาม ไอ จี หลักของจองยอนนะครับก็น่าจะได้เห็นรูปภาพแล้วก็ได้เห็นความสดใสร่าเริงของจองยอนใน ไอ จี กันมาบ้างแล้วแต่ว่าในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็นำเรื่องราวนี้ของจองยอนมาพูดถึงกันในเว็บบอร์ดของประเทศเกาหลีหลายๆคนเลยออกมาพูดนะครับว่าจองยอนนั้นเธอดูดีขึ้นมากๆเธอดูมีความสุขมากขึ้นและสุขภาพของเธอนั้นก็ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆเลยและก็ยังมีแฟนๆนะครับที่บอกว่าจองยอนนั้นยังดูสวยงามเสมอไม่ว่าเธอนั้นจะผอมหรือจะน้ำหนักขึ้นก็ตามความสวยของเธอไม่เคยลดลงเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งจากแฟนๆนะครับได้บอกเอาไว้ว่าจองยอนในตอนนี้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆความสดใสของเธอกลับมาแล้วหลังจากนี้ไปมาสนุกไปพร้อมๆกันนะอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกเอาไว้ว่าเธอกลับมาสนุกแล้วเธอกลับมามีความสุขแล้วสุขภาพของเธอกลับมาสมบูรณ์แบบแล้วหลังจากนี้ไปขอให้เธอปลอดภัยขอให้เธอไม่กลับไปเป็นแบบเดิมอีกพวกเราทุกคนสัญญาว่าจะทำให้เธอมีความสุขกับทุกการแสดงเลยกลับมาเป็นความสุขของพวกเรานะจองยอนนี่ก็เป็นคำพูดแล้วก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนๆนะครับที่ออกมาพูดถึงการหลังจากที่ได้เห็นจองยอนมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นและก็กลับมาสดใสร่าเริงให้ทุกคนนั้นได้เห็นกันนะครับหลังจากที่ในตอนแรกนั้นเนี่ยจองยอนมีอาการป่วยนะครับแล้วก็จะต้องพักกิจกรรมกับวงไปเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองและก็เป็นเวลานานหลายเดือนเลยกว่าที่จองยอนนั้นจะกลับมาพบเจอกับแฟนๆแล้วก็กว่าจะกลับมาทำงานร่วมกับเพื่อนๆร่วมวงได้ในตอนนี้นะครับสุขภาพร่างกายของจองยอนนั้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ที่สำคัญนั้นเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจองยอนนั้นดูโอเคมากๆแล้วในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นแววตาสีหน้าการแสดงออกต่างๆ รวมไปถึงหลังจากที่ได้ขึ้นโปรโมทกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับวง จองยอนนั้นเนี่ยก็สู้มากๆเลยนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยแทบจะหายเป็นปกติดีแล้วถ้าหากใครที่เป็นแฟนคลับของ Twice แล้วก็เป็นแฟนคลับของจองยอนนั้นอย่าลืมมาให้กำลังใจให้กับจองยอนในคลิปนี้กันนะครับรวมไปถึงไปติดตาม follow Instagram ของจองยอนกันได้เลย มีรูปสวยๆลงให้ทุกคนได้ดู พร้อมกับอัปเดตเรื่องราวชีวิตต่างๆ ความสวยความน่ารักของจองยอนที่ออกมาโพสต์รูปอัพ Instagram Story ให้แฟนๆนั้นได้หายคิดถึงกันอยู่บ่อยๆใน ไอ จี หลักตอนนี้เลยนะครับรวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม follow ไอ จี ของแต่ละคนกันด้วยนะครับ กว่าที่สาวๆจะได้เปิด ไอ จี เนี่ยใช้เวลานานมากๆ พอในตอนนี้สามารถเปิดกันได้แล้วก็อย่าลืมไปตาม follow ไปกดไลค์รูปสวยๆของสมาชิก TWICE ทั้ง เก้า คนกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยการกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ